สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง Geek Boy Channel เช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปกราบสักการะบูชา พ่อขุนด่าน ศาลเจ้าพ่อขุนด่านด้านบนนะคะทุกคน ใครไม่เคยมาต้องลองมานะคะ แล้วก็มาขอพรนะคะทุกคน ท่านเป็นผู้ที่ปกป้องข้าศึกนะคะในสมัยนั้น ซึ่งเขาเล่ากันว่าก็เอ่อขอพรได้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นี่